วันนี้ขอเสนอคำว่า ขี้
พยาตัวแบน
ที่จริงมันก็คือพยาธิตัวแบนนะครับ
ไข่แมงมัน
ถูก
ใช่ไหม
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ballsompho สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาอีสานนะครับ วันนี้ขอเสนอคำว่า ขี้ นะครับ ขี้ในภาษาอีสานมันไม่ได้น่ารังเกียจนะฮะ ฟังแล้วมันดูน่ารักด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้ ผมมีผู้ช่วยหนึ่งคนนะครับโดยที่ผมจะทดสอบ ว่าแฟนผมเนี่ยมาอยู่นานแล้วจะมีความรู้เรื่องภาษาอีสานมากแค่ไหนนะฮะ
เก่งมาก
เดี๋ยวคอยดูครับผมต้องหา
เก่งมาก
คำที่เขาไม่รู้มาให้ได้วันนี้ มีรวบรวมมาประมาณ20กว่าคำนะครับเราลองมาเทสดูนะครับ1 2 3เริ่มเลย ขี้ตัว
โกหก
ขี้ข้าง
ขี้เกียจ
ขี้แคว
ขี้ฟัน
<laughs> ที่จริงขี้ฟันก็ถูกนะครับแต่มันจะมีอีกความหมายหนึ่ง ถ้าได้ยินว่าขี้แคว แปลว่าขี้โม้นะครับ
พูดเยอะเหม็นปากอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พูดเยอะนะนี่โอ้ยขี้แควร้ายนะครับ
ขี้โม้
ขี้โม้โอเค อันนี้ถือว่าให้ครับให้ ขี้ซีก
ตมแม่ดินตมขี้ตม
ยังไม่ใช่ครับ
ก็เละๆอ่ะดินเละๆ
ถือว่า ผิดครับ
อะไร
ขี้ซีกภาษาไทยก็คือ น้ำคำครับ
โอ๊ย
น้ำสกปรกนะครับ
มันก็อันเดียวกันไหม
ครับ
มันก็ขี้ตมไหม
ไม่
หมายถึงน้ำเหรอไม่ใช่หมายถึงดินเละๆอย่างนี้เหรอ
มันจะอยู่ในน้ำนั่นแหละขี้สีกนะมันจะอยู่ในโคลนมันจะเป็นน้ำขังนิดๆหน่อยๆพูดง่ายคือสกปรกนั่นแหละขี้สีกนะครับ
ก็ถูกอ่ะ
ขี้ตะขาง
ไข่แมงวัน
ถู
ใช่ไหม
กครับโอ้ได้วะ ขี้ไข่น้ำ
ตะไคร่น้ำ
ถูก ขี้โพ
พุง
ผิด <laughs> ขี้โพ ขี้โพก็คือ กินตะกะตะกามนะครับกินคำใหญ่มันก็กินขี้โพเลยนี่กินคำใหญ่ๆนะครับก็ขี้โพ นะครับ
อ่ะ
จำไว้นะครับคุณนุ่น
พุงล่ะพุงอะไร
ต่อมาครับคำนี้ ขี้โพน
พุงใช่ไหม
ถูก ฟังดีๆครับมันมีนอนหนูสะกดขี้โพนขี้โพนก็คือพุงนะครับพวกลงพุงเขาเรียกขี้โพน ขี้โพนขึ้นใหญ่เถอะวะนะครับ ต่อมาขี้กระเดือน
ไส้เดือน
ขี้เดียด
รังเกียจ
ขี้ย่าน
ขี้ขลาดขี้กลัว
ถูกต้อง ขี้ทุกข์ขี้ยาก
ก็จน
ถูกครับโอ้คือเก่งนะวะ
<laughs> มาแรกเก่ง
ขี้ซอ
ถามเยอะถามมากอะขี้ซอ
เออชอบถามพวกนี้โอเค ขี้ให้
ขี้เหร่
ถูกครับ
ขี้ร้ายขี้ให้
ขี้กระตือก
พยาธิ
พยาธิ
ใช่ไหมใช
ใช่ถูกค่รับขี้กระตือกแปร
<laughs> อะไรอ่ะ พยาธิตัวแบนเหรอ
ที่จริงมันก็คือพยาธิตัวแบนนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเวลาคนอีสาน พูดนะครับไอ้พวกขี้กระตือกแปรเนี่ยมันจะหมายถึงเด็กน้อย ก็คือ พวกเด็กตัวเล็กๆเวลาวิ่งเล่นส่วนมากคนเฒ่าคนแก่จะชอบพูดว่าเอ้ยพวกขี้กระตือกแปรเอ้ย นะครับ
พยาธิแบน
ให้ครับพยาธิแบน <laughs> ต่อมาครับ ขี้เข็บ
อะไรอ่ะ <laughs> ตะขาบ
ขี้เกียจ
จิ้งจก
ถูกครับ ขี้โก้
กิ้งก่า
ผิดครับ
อะไร จิ้งเหลน
ถูกครับถูก ขี้โก้นี่คือจิ้งเหลนนะครับ
เออ
หูขี้
รู้ตูด
ถูกครับถูก
มีคำแปล
ขี้ตม
ขี้ตม ก็ดินเละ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 ดินไหม
ภาษาไทยภาษาไทยดิเฮ้ยขี้ตม
<laughs> ก็โคลน
โคลน ถูกต้องครับ ขี้ดิน
เอาดิน
ถูกครับ
ดินก็ดิน
ขี้ไง
ฝุ่น
ขี้เหงื่อ
เศษหญ้าเศษผงนี่เหรอ
ใช่ใช่อันนี้ให้เพราะว่า
ฮะ
เวลาพูดเนี่ย ขี้เหงื่อมันมีหลายมันหลาย บริบทนะครับยกตัวอย่างเช่นขั้นแม่ชื่อว่ามีฝุ่นเข้าตาเขาเรียกโอ้ยขี้เหงื่อเข้าตานะครับแต่ขั้นแม่ชื่อว่า เขาไปไถนาในสวนแล้วมันมีเศษวัชพืชหลายๆเขาก็เอาขี้เหงื่อออกจากไฮนะครับหรือแม้แต่ มันมีตุ่มน้ำอยู่และน้ำมันตกมีฝุ่นตกลงไปเขาเอิ่นขี้เหงื่อ เหมือนกันนะครับอันนี้ถือว่าให้
อืม
ต่อมา ขี้มินหมอ
ขมเอา
ถูก
แน่บอกแล้วว่าเจ๊
อันนี้มันจะขึ้นตามหม้อนะครับเพราะว่าโดยปกติคนอีสานเนี่ยจะก่อไฟด้วยฟืนนะครับมันจะมีเขม่าดำๆเขาเรียกว่าขี้มินหมอนะครับ ต่อมาครับขี้กระดัก
อะไร
ขี้กระดัก
<laughs> อะไรอ่ะแมลงไหม
ผิดครับ ขี้กระดักนี่ที่คล้ายๆกันกับขี้กระเดือนครับ แบบเดียวกันเลย แต่เราต้องใช้การสัมผัส ไอ้ขี้กระดักเนี่ย มันจะสากๆเวลาพวกนายพราน
ใครจะไปจับ
เอาก็ เวลาไปตกเบ็ดนะครับตกปลา เขาจะเอาแค่ไส้เดือนขี้กระดักเขาจะไม่เอาเพราะว่าปลาไม่กินครับ นะครับเราไปลองจับดูถ้าจับดูแล้วมันเป็นสากๆนะ
หมายถึง
เรียกว่าขี้กระดัก
สรุปคือ
ไส้เดือน ไส้เดือนแต่ว่ามัน
ก็ใช่เดือน
ไม่ ถ้าไส้เดือนจริงๆมันจะเรียกว่าขี้กระเดือน แต่คันแมนไส้เดือนที่มันเป็นสากๆนะเขาเอิ้นขี้กระดักแต่คนไทยมันรวบเบิดเลยก็คือขี้กระเดือนเอ้ยก็คือไส้เดือน
อ่า อ่า มันก็คือไส้เดือน
อธิบาย ต่อมาอีกนะครับ ขี้มาก
ขี้มากขี้เก๊ก
ถูกต้อง อันนี้นุ่นเลยขี้ปึก
มาปึกนะเก่งอยู่ อะไร
ถูกครับ ขี้ปึกก็คือโง่ครับโง่ไม่ฉลาด
มาปึกเด้อเก่งอยู่เห็นบ่
ต่อมาครับ ขี้อง
ขี้องขี้อวดนี่หรอ
ครับ บอครับขี้อง
อะไร
ขี้องเนี่ย ภาษาอีสานอีกหนึ่งคือทาไงถ้าเป็น ภาษาไทย ไม่รู้เขาจะเรียกอะไรก็คือประมาณว่าเหมือนพวก ถือตัว ขี่องค์นะเหมือนแบบ ดาราคนนี้เวลา
ยิง
ยิง
นะ
ถูก
<laughs>
ผมก็แปลไม่ถูกอันนี้แหละครับขี่องค์ครับประมาณนี้ ขี่แห่
เหม็นเต้าอย่างเงี้ยเหรอจักรแล้
จักรแล้ขี่แห่คือจักรแล้ครับ ขี่กระตุ้ยลอย
เขาเคยได้ยินอยู่นะ กระตุยเลย อะไรอ่ะ แบบ ไม่รู้ อะไรวะ อะไร
ไม่เฉลยครับใครที่ดูอยู่นะครับตอบมาว่าขี่กระตุ้ยลอยแปลว่าหยังครับมาบอกคุณนุ่นทีนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับลาแบบฮาๆสวัสดีครับแล้วตามพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ